สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีครั้งนี้ครั้งที่ 813 นะครับผม โอเค มาเลย เที่ยงคืนอีกแล้วนะฮะ เที่ยงคืน 22 นะฮะ เริ่มวันใหม่แล้วนะครับผม โอเค ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ทำกันไปเรื่อยๆ วันนี้เป็นเรื่องที่อ่านแล้วงงตัวเองมากเลยนะ อ่านแล้วจะพูดถูกก็ป่ะนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ลองดูกันนะครับ โอเค ต้องเริ่ม วันนี้เอาบทความจากเล่มนี้นะฮะ เหมือนเดิมเล่มเมื่อวานนะ Fertile Sterile นะครับ November 2020 นะครับ เอามาเล่าสู่กันฟัง เรื่องเกี่ยวกับพวก AI Blockchain อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยมาพูดเรื่อง Blockchain นะครับ นี่หัวข้อนี้ชื่อนี้นะฮะ เนี่ย ชื่อยังยาวเลยนะ Data Sharing Using Blockchain and Decentralized Data Technology to Unlock the Potential of Artificial Intelligence. What can assisted reproductive learn from other area of medicine? โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็ ประมาณว่าเกี่ยวกับการทำการแชร์ข้อมูลนะครับ โดยใช้ Blockchain นะ โดยใช้ Blockchain แล้วก็การ Decentralized Data นะครับ ก็คือ การกระจายนะ การกระจายศูนย์ของข้อมูลเนี่ยนะครับ จะช่วยเพิ่มศักยภาพของ AI Artificial Intelligence เนี่ยได้ขนาดไหนนะประมาณนี้นะครับ ART เนี่ยการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้จาก area อื่นอย่างไรบ้าง โอเค แค่ฟังชื่อเรื่องก็รู้สึกมึนงงระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ ส่วนผมมึนงงนะครับ ท่านที่แบบ เข้าใจ Blockchain ดีแล้วเนี่ยอาจจะไม่งงเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ต้องบอกอย่างนี้ มันเริ่มแรกเลยเนี่ยฮะ เริ่มแรกเราต้องรู้ก่อนว่า AI นะครับ เอามาใช้ทางการภาวะมีบุตรยากได้อย่างไร ซึ่งเมื่อวานพูดไปแล้วนะครับ ก็เอา AI มาใช้ในการคัดเลือก ตัวอ่อนนะครับ grading ตัวอ่อนว่าเกณฑ์ไหนอะไรยังไงนะครับ เอามา grading ตัวไข่ได้นะครับ เอามา grading ตัวสเปิร์มได้นะ เอามาใช้ในการเลือกไข่ที่ดีที่สุดได้ เอามาใช้ดูเยื่อบุโพรงมดลูกนะ อัลตราซาวด์ดูไข่ได้ เอามาใช้ในการทำนายภาวะแท้งได้ นี่คือประโยชน์ของ AI นะครับ แต่ว่า AI จะฉลาดได้นะ AI จะฉลาดได้ จะต้องมีข้อมูล ให้ดีที่สุดก็คือข้อมูลมหาศาล ที่เราเรียกว่า Big Data นั่นเองนะครับ อันนั้นคือดีที่สุด พอเอาข้อมูลมาเยอะๆ มันก็จะเรียนรู้เครื่องคอมพิวเตอร์มันก็จะเรียนรู้ สมองกลก็จะเรียนรู้ แล้วก็สามารถเอามาบอกได้ว่า คนไข้แต่ละคนควรจะทำการรักษายังไง ตัวอ่อนควรจะเลือกตัวไหนดีที่สุดสำคัญคือเรื่องของ Data ข้อมูลที่เข้ามา เพราะนั้นการได้มาของข้อมูลเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะการได้มาของข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเราจะได้ข้อมูลมาอย่างไร แน่นอนก็คือการเก็บข้อมูลนั่นเองนะการเก็บข้อมูลณปัจจุบัน เราก็เปลี่ยนจากการเก็บข้อมูลจากกระดาษ เป็นดิจิตอลนะเป็นดิจิตอล แต่หลายๆ ครั้งข้อมูลที่เราเก็บมาได้เนี่ยมันน้อยนิดเท่านั้น น้อยนิดแค่1 center 1 คลินิกเท่านั้นเอง นั้นการที่เราจะได้ข้อมูลมาเยอะ มากเนี่ยนะครับเราก็ต้องรวบรวมจากหลาย center จากหลายคลินิก จากหลายโรงพยาบาลนะและเริ่มได้เดียนะครับถึงจะได้ Big Data จริงๆปัญหาคือ การเชื่อมโยงของข้อมูลนั้นเนี่ยนะครับ บางทีการส่งผ่านข้อมูลเนี่ย มันไม่มี security อ่ะมันไม่มีความปลอดภัยนะครับ มัน track ไม่ได้ว่าเฮ้ยข้อมูลนี้ จากโรงพยาบาล A ไปโรงพยาบาล B สมมุติว่าคุยกันแค่2โรงพยาบาลนะแต่ด้านโรงพยาบาล B เอาข้อมูลไปให้โรงพยาบาล C ด้วย คือแอบเอาไว้ให้นะไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลที่อยู่ในการทำงานวิจัยนะครับ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยเนี่ยสำคัญมาก Blockchain เนี่ยเอามาใช้ณจุดนี้นี่แหละนะครับนะเอามาใช้ณจุดนี้นี่แหละคือเรื่องของความปลอดภัย ว่าข้อมูลจากโรงพยาบาล A ส่งไปโรงพยาบาล B จะไม่ส่งไปโรงพยาบาล C นะ หรือถ้าส่งก็ถูก track ได้ก็ถูก track ได้นะครับดีกว่าเป็นกระดาษกระดาษก็ซีล็อกใช่ไหม ถ้าส่งแบบไฟล์ก็ Copy ไปแล้วก็ส่งไปได้เลยนะครับ แต่ Blockchain เนี่ยมันทำไม่ได้ ตอนคิดงี้ Blockchain เนี่ยเหมือนเงินในกระเป๋าตังค์เรา ถ้าส่งจากจุดคน A ไปคน B แล้วคน A จะไม่เหลือเงินแล้วใช่ไหมนึกออกไหมฮะไม่เหมือน Copy ไฟล์นะ Copy ไฟล์ถ้า Copy ส่งไปให้อะ ไฟล์ก็จะยังอยู่ที่คุณ A อยู่แต่ถ้าโอนไปให้คุณแต่ถ้าเป็น Blockchain นะโอนเงินไปให้คุณ B แล้ว คุณ A จะไม่มีเงินเหลืออยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคือเหมือนเงินจริงๆเพราะนั้น Blockchain ก็เลย ก็เลยเขาเรียกว่าอะไรใช้ในเรื่องของการเงินนะครับมากที่สุดที่เขาเรียกว่า Bitcoin Ethereum อะไรเงี้ยนะครับนะ ก็โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสรุปว่า Blockchain เอามาใช้เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของข้อมูลนะครับ โอเค ก็มีเนี่ยในอันนี้เนี่ยเขาก็รวบรวมนะรวบรวมโหขีดซะเยอะเลยนะครับ ค้นมาทั้งหมด 1,081 งานวิจัยนะครับแล้วก็เอามาคัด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 สรุปเหลือแค่ 55 งานวิจัยเท่านั้นเองนะครับย้ำอีกทีนะเหลือแค่ 55 งานวิจัย โดยงานวิจัยที่เกี่ยวกับ Blockchain ทางการแพทย์นะครับส่วนใหญ่ไปอยู่ตรงไหนบ้าง 1. เบาหวาน มะเร็ง โรคเรื้อรัง นอนไม่หลับ หมอฟัน genomic ก็คือเกี่ยวกับพันธุกรรม แล้วก็ pain management ก็คืออาการปวด แต่ไม่มีเรื่องของภาวะมีบุตรยากเลยนะครับ อันนี้ก็เขียนเลยนะ The fact that no publications were found in academic journal for the use of blockchain for data sharing in ART ก็คือสรุปว่า ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะไม่เคยมีใครทำมาก่อน แต่ถ้าสมมุติจะเอามาใช้นะครับสมมุติจะเอามาใช้เขาบอกงี้ 1. เอาไว้ทำ research เนี่ยได้แน่นอนนะครับดีแน่นอน โดยกลุ่มที่เกี่ยวกับ งานวิจัยเนี่ยได้แก่อะไรบ้าง 1. นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลการบริจาคตัวอ่อน 2. เกี่ยวกับการทำ บริจาค เซลล์สืบพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไข่นะครับหรือว่าเป็นอสุจินะครับสามารถเอา Blockchain เนี่ยมาใช้ได้ เพราะเวลา เอาข้อมูลมาใช้เนี่ยมันจะสามารถ track ได้เลยสำคัญมากนะ สามารถ track ได้เริ่มตั้งแต่ว่าคนที่มาบริจาคเป็นใคร บริจาคเมื่อไหร่ พวกนี้เนี่ยถ้าเป็น Blockchain แล้วมันจะแก้ไม่ได้เลยนะครับไม่เหมือนไฟล์ยังพอ edit ได้นะแต่ถ้าเป็น Blockchain แล้วพวกนี้เนี่ย ความปลอดภัยจะสูงมาก ความน่าเชื่อถือจะสูงมาก ทำปุ๊บแก้ไม่ได้เลยนะครับ พอพวกนี้เนี่ยมันสามารถ track ได้เนี่ยเราก็จะเอาไปใช้ในงานวิจัยต่างๆได้เราสามารถบอกได้ว่าอสุจินี้เก็บมาจากคนไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่า ถ้าทำแล้วนะครับเนื่องจากมันเป็น Blockchain ข้อมูลมันจะไม่รั่วไหล พอถึงรั่วไหลไปมันก็จะ track ได้ทันทีว่าข้อมูลนั้นหลุดไปอยู่ข้างนอกแล้วนะครับนี่คือประโยชน์เนาะ ของการเอามาใช้ในงานวิจัยนะใช้ในงานวิจัยประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีใช้ในคลินิกทั่วไปธรรมดาไม่มีเลยนะครับ โอเค โดยสรุปนะครับ ต้องขอสรุปงี้ AI มีประโยชน์มากเอามาใช้ในด้านของ การรักษาภาวะมีบุตรยาก แต่ว่าจะเป็น AI ที่ดีได้ ก็ต้องมี ข้อมูลที่ดีก่อนนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ดีก็ต้องมาจากการศึกษาที่ดี การศึกษาที่ดีก็ต้อง ได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้ ก็คือต้องเอา Blockchain มาใช้ในเรื่องณจุดนี้นี่แหละนะครับผม โอเค ก็เป็นเรื่องที่ตัวเองอ่านแล้วก็งงนะฮะ จริงๆนะ จริงๆ ใช้เวลา 10 นาที โห คุณแดงบอกว่าหมอดูง่วงๆฮะ อ่านเล่มนี้ยังง่วงจริงๆนะฮะ ง่วงแบบ เมื่อกี้แอบงีบอะจริงอ่านแล้วง่วงมากเลยนะครับ แต่ก็ อยากทำให้เสร็จนะครับผม โอเค คุณเอแคลร์สวัสดีครับ คุณเอมิลี่สวัสดี คุณธีรารัตน์สวัสดีนะครับ หาดใหญ่เป็นอย่างไรบ้างนะ คุณมีนสวัสดีนะครับผม โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่อยู่ด้วยกันนะครับ แม้เรื่องอาจจะไกลตัวจากคนไข้ แต่ก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม โอเค มีคนทักกันมาเยอะเลยนะฮะ คุณอนันต์ บอกให้ พักบ้างขอบคุณนะครับผม ใกล้ละนะเดี๋ยวไปนอนแล้วนะครับอาบน้ำก่อนนะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำโอเค แล้วไงพบกันนะครับ เย็นวันนี้เนาะโอเค การแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ